มีคำกล่าวที่คุ้นชิน คุ้นหูกันอยู่ว่า คุณกินอะไร ก็เป็นอย่างที่คุณกิน สำนวนดูคุ้นๆนะครับ แต่ในความหมายของผมนั้นอาจจะต่างจากความหมายที่เราคุ้นชิน ผมมองว่าอาหารนั้นมันบ่งบอกที่มา บ่งบอกถิ่นกำเนิด บ่งบอกถึงสถานที่เขาเกิดสถานที่เขาผุดขึ้นจากพื้นดิน แล้วก็กรรมวิธีของการปรุงอาหาร ในแต่ละที่แต่ละทางมันคือที่มาของอาหาร พูดได้ง่ายก็คือว่าคนที่อยู่บนภูเขาสูง อยู่กับป่าไม้ อยู่กับสายน้ำ อยู่กับลำธาร อยู่ใกล้ทะเล อยู่ใกล้ผืนทราย หรืออยู่ใกล้ถิ่นไหนๆก็ตาม เขาก็ต้อง กินสิ่งนั้น พูดคำนี้คงไม่ผิด ชีวิต ความรู้ ที่เกิดจากสิ่งที่เขากิน มันก็อาจจะพอกพูนทำให้คนนั้นมีความแตกต่างกัน เราเรียกสิ่งที่กินนี้ว่าอาหาร ถามว่าอาหารคืออะไร อันนี้ให้เพื่อนๆ ตอบเลยนะครับ คงจะสามารถตอบได้ แต่ความหมายของผมคือว่าอาหารคือสิ่งที่กินแล้วอิ่ม กินแล้วไม่มีพิษ ร่างกายเจริญเติบโตหรือสามารถสู้กับโรคสู้กับฤดูกาลอาหาร คือ1ใน4เครื่อง ปรุงโลก1ใน4เครื่องหล่อเลี้ยงโลกคืออาหาร ภายใต้แสงตะวันที่สาดส่องโลก ประเทศไทย ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนสุวรรณภูมิ มีพื้นดินอุดมสมบูรณ์ พื้นดินของเมืองไทย บรรยากาศของประเทศไทย สามารถเก็บแสงพระอาทิตย์ที่สาดส่องลงมา บนพื้นดิน แล้วแปรรูปเป็น ผักปลา เนื้อ และก็อาหารหลายๆอย่าง เพื่อนำมาปรุง มาแต่งมาแปลเป็นอาหาร รสชาติของแสงแต่ละที่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นอีสาน เหนือกลางใต้ ได้รับแสงต่างเวลากัน ความร้อนแห่งแสงแตกต่างกัน รสชาติอาหารจึงแตกต่างกัน แต่ละภาคจึงมีความโดดเด่นที่ใช้พลังแสง เป็นอาหาร แปลกไหมครับว่า แสง ตกกระทบลงมาสู่โลก ประเทศไทยสามารถ ปรุงแสงผ่านต้นไม้ ผ่านปลา ผ่านพืช ผ่านสัตว์ ความร้อนของแสงในแต่ละพื้นที่ที่ต่างกัน มันคือวัตถุดิบแห่งอาหารที่แตกต่างกัน ความอร่อยจึงแตกต่างกัน ต่างพื้นที่ ต่างสถานที่ แสง ก็ต่างรสชาติ แสงแดด สายฝน สายลมที่โปรยพรมลงในแต่ละพื้นที่ แต่ละภาค ผ่านฤดูกาล ขณะเดียวกัน การปรุงอาหาร ที่ผ่านแสงก็คือการปรุงอารมณ์ แสงที่เข้ามาต้นไม้ที่เกิดขึ้นทุกอย่างที่กำลังงอกงามขึ้นจากดินนั้น คล้ายกับว่า มันกำลัง ปรุงอารมณ์ของผู้คนในแต่ละที่ในแต่ละภาค ให้มีความแตกต่างหรืออาจจะมีลักษณะโดดเด่นเฉพาะตนขึ้นมาถึงจะมีการ หิว ต้องการกินอาหาร ต้องการความรักหรือหลายๆสิ่งหลายอย่างคล้ายคลึงกันแต่ คนแต่ละภาคจะมีความโดดเด่นแตกต่างกันออกไป รสชาติถิ่นเกิด รสชาติที่เกิด รสชาติอาหาร รสมือแม่ในแต่ละพื้นที่จึงไม่เหมือนกัน อาหารจึงมีเสน่ห์ ผมนำเสนอภาพผ่านคลิปวิดีโอ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาหารอาจจะไม่ครบทุกภาคเท่าที่หามาได้แล้วก็ต้องการให้เห็นว่า อาหารในแต่ละที่แต่ละทางถ้าเราไม่คุ้น ตาไม่คุ้นชินเราก็จะมองผ่านๆแต่คนที่เขาเคยคุ้นคนที่เขาเคยกินคนที่เขารู้ว่าวัตถุดิบหามาอย่างไร มันคือ อารมณ์คือความรู้สึกคือสิ่งที่สามารถปลุกคนที่เคยหลับไหล ปลุกคนที่ กำลังจะหมดไฟหมดพลัง เพียงแค่ได้กลิ่นอาหารจากบ้านเกิด ใน นวนิยายสามก๊กเคยมีนะครับว่า กองทัพข้าศึก ที่กำลังจะหมดไฟหรือกองทัพข้าศึก ที่เป็นคู่ต่อสู้เพียงแค่ได้กลิ่นอาหาร ถิ่นบ้านเกิด ทำให้สยบยอมก็มีหรือทำให้กล้าแกร่ง ขึ้นมาก็ดี อาหาร จึงไม่ใช่แค่ เรื่องของการกินเพื่ออยู่ เรื่องของกินแล้วอิ่มแล้วก็หลับไปตามสบาย อาหารมันคือคำตอบของชีวิตในแต่ละพื้นที่แต่ละที่แต่ละทางประเทศไทยเรานั้นโชคดี มีฤดู ร้อนฤดูฝนฤดูหนาว ฝนก็ฝนไม่มากเกินร้อนก็ร้อนไม่มากเกิน ไม่มีหิมะ ไม่มีพายุมารบกวน ไม่มีอันตรายที่เป็นร้อนแรงอย่างทะเลทราย ทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถปลูกทุกสิ่งทุกอย่างสามารถกักเก็บแสงที่ส่องมาจากฟากฟ้า ผ่านพืชผ่านสัตว์ผ่าน ปูปลา มานำเป็นอาหารได้ เมืองไทยเราจึงถือว่าเป็นดินแดนแห่งแผ่นทองคำคือมีราคาดุจแผ่นทองคำ มีอาหารทุกสิ่งทุกอย่างความอร่อยอร่อยเปรี้ยวหวานมันเค็ม เมืองไทยเราทำได้หมด อาหาร คือรสชาติของชีวิต รสชาติของอาหารทางเหนือ รสชาติ นุ่ม กลมกล่อมไม่เผ็ดมาก กินแล้ว ระบบ ลำไส้ร่างกายไม่ร้อนรนไม่ทุรนทุรายอิ่มอร่อย รสชาติอาหารทางอีสานจะออกทางแซ่บนัวกลมกล่อมอีกประเภทหนึ่งแต่จะเน้นในเรื่องของผักและปลาเป็นหลัก รสชาติของภาคกลางจะหวานกลมกล่อมมีเปรี้ยวบ้าง อาหารแต่ละพื้นที่จะมีความโดดเด่นเฉพาะตนขึ้นมาทางใต้รสชาติจัดเข้มข้น แซ่บอร่อยถึงอกถึงใจนี่คือเป็นอาหารของแต่ละพื้นที่ ในแต่ละพื้นที่ที่กล่าวตอนต้นว่าจะมีความโดดเด่นเฉพาะตน จะมีวัตถุดิบเฉพาะตน ใกล้ภูเขามีหน่อไม้ มีผัก มีพืชพันธุ์ธรรมชาติก็นำมาปรุงเป็นอาหาร ใกล้ทะเล มีปลามีหอยมีอาหารทะเลมีสาหร่ายทะเลก็นำมาปรุงอาหาร คนที่อยู่ใกล้แม่น้ำลำธารก็มีปลาน้ำจืดมี พืชผักน้ำแล้วก็มีพวกกุ้งหอยปูปลาที่อยู่ตามลำธารน้ำ มาเป็นเครื่องปรุงแต่ละที่จึงมีความโดดเด่นแตกต่างกัน พืชบางชนิดเกิดอยู่ในสถานที่ทางใต้ ก็กลายเป็นพืชที่เหมาะสมในการที่จะมาปรุงอาหารทางใต้หากจะมาปรุงทางเหนือ ก็ต้องมีการปรับกันอย่างใหญ่ มีคำกล่าวที่เคยได้ยินอยู่นะครับว่า เหนืออีสาน กินผักติดพื้น ใต้ กินผัก บนฟ้า หมายถึง พวกพืชพวกผักที่สถานที่เก็บฉะนั้นมีที่มาหมดครับ อาหารล้วนมีที่มา ปลาล้วนมีที่มา กุ้งหอยปูปลาทุกอย่างมีที่มาหมด ผมจึงต้องการสื่อเห็นว่าอันนี้เป็นการพูดรวมๆยังไม่เจาะว่าอาหาร ทางเหนือก็ปรุงยังไงอาหารทางใต้ก็ปรุงยังไงอาหารทางอีสานก็ปรุงยังไงแต่ละที่นั้นอาหารนั้นเขาไม่ใช่กิน ทั้งปีทั้งชาติเป็นแบบเดียวแต่กินตามฤดูกาล กินตามฤดูกาล ฤดูกาลเป็นตัวกำหนดอาหาร ตัวกำหนดคุณค่าของอาหาร ธรรมชาติจะช่วยร่างกาย ถ้าหนาวก็ต้องกินอาหารประมาณนี้ ร้อนก็กินอาหารประมาณนี้ ผืนแผ่นดินไทยก็จะงอกงามวัตถุดิบให้เหมาะแก่การปรุงอาหาร ให้คนกินนั้นเหมาะกับชีวิต เหมาะกับสุขภาพ เหมาะกับอายุ แล้วก็เหมาะกับวัย เหมาะกับฤดูกาล ชีวิตที่คล้อยตามฤดูกาล ไม่แย้งเกินไป ไม่ขัดเกินไป สุขภาพก็จะดี แต่ถ้ากินแย้งกับฤดูกาล หนาวไม่กินให้คล้อยตามหนาว ร้อนไม่กินให้คล้อยตามร้อน กินอาหารขัดฤดูกาล โรคภัยไข้เจ็บ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับ เอาเป็นว่าสิ่งที่น่าคิดนะว่า ปัจจุบันเนี่ย พูดง่ายๆคือโลกเราแคบลง ข้อมูลมากขึ้น การเข้าถึงอาหาร เข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าเครื่องปรุงต่างๆ ง่ายในการเข้าถึงกัน ในการขนส่งเข้าหากัน กลายเป็นอาหารของทางหนาวจัด ร้อนจัด ฝนชุก กินกันทุกเวลา มันก็ไม่แน่นะ คิดดีๆอาจจะเป็นรังแห่งโรคที่อาหารไม่เหมาะกับสุขภาพของคนเกิดในแต่ละพื้นที่ หรือเกิดแตกต่างกัน กินได้ที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นพอเหมาะ กินพอให้รู้ กินพอที่จะเรียนรู้ไปด้วยกัน อาหารจึงเป็นความละเอียดทางด้านจิตใจ อาหารเป็นบ่อเกิดแห่งวัฒนธรรม อาหารเป็นบ่อเกิดแห่งความอ่อนน้อมถ่อมตน อาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงคนศาสนา หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ อาหารเพียงหนึ่งถ้วย คือมิตรภาพที่สื่อถึงกัน บ้านฉันถ้วย บ้านเธอถ้วย แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน อาหารให้คำตอบมากกว่ารสชาติแห่งอาหาร นั่นคือรสชาติแห่งน้ำจิตน้ำใจ รสชาติแห่งชีวิตที่หยิบยื่นแลกเปลี่ยนให้กันและกัน กินอาหารที่ดี กลิ่นอาหารที่หอม ความรู้สึกสำนึกที่เกิดจากอาหารที่ตนเคยได้สัมผัส มันคือรสอารมณ์ที่ทำให้คนนั้นน้ำตาไหล กินข้าวกลืนน้ำตา กินข้าวเคี้ยวข้าวทีละคำ มีความสุข คือสุขแน่นๆในใจ อาหารให้คำตอบได้ แต่อาหารที่กินมากเกินไป เกินพอดี หรือกินน้อยเกินไป กินซ้ำๆบ่อยเกินไป กินผิดธาตุกินผิดเวลา ซึ่งอาจจะกล่าวไป ถ้ามีโอกาสก็จะอาจจะได้กล่าว อาจจะได้เจาะไปทีละเรื่องทีละเรื่อง แต่ครั้งนี้ต้องการให้เห็นว่าอาหารมีเสน่ห์ อาหารคือเครื่องที่หล่อเลี้ยงโลกนี้ให้อยู่ได้ อาหารคือคำตอบของคำตอบที่ซุกซ่อนวัฒนธรรมชีวิต ที่ไม่สามารถพูดจบ ไม่สามารถที่จะสรุปสั้นๆง่ายๆ แต่สรุปได้เพียงว่าอาหารคืออาหาร